มา Kacha เล่าให้ เล่าให้ประจุมฟังว่าเธอมีเมียกี่คน อ่า นะแล้วถ้าประจุมกันไม่ฟังเธอต้องไล่เล่าไปเธอเป็นเป็นคนขี้โม้อะแล้วเธอต้องไล่เล่าไปฮะ
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาล นั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉัน ไปส่งสวยเมียสวยคนละวันเพราะว่าตัวฉันมีเมียมากมาย
ใช้ใช้ตัวด้วยนะ อ่า
วันจันทร์ต้องบินไปหานงครานเมียแขกที่อินเดียเลยเนอะ
อ่า
ฉันไม่ใช่แขกแต่แปลกมีเมียเป็นสาวอินเดียสุดสวยใช้ไร พอเมียเห็นผมรีบพนมมือไหว้แล้วมอบอุ่นไอให้ผมทั้งวัน เช้าวันอังคารต้องสมสารบินไปหาเมียจีนที่ไต้หวัน
เวอร์กันนี้ได้ไหม Kacha เวอร์กันนี้ได้ไหม เล่นเวอร์
เช้าวันอังคารต้องสมสารบินไปหาเมียจีนที่ไต้หวัน
เออแล้วไงเออแล้วไง แล้วไง
ถึงแม้นฉันแสนจะเหนื่อยกูจะปวดเมื่อยเพียงไหนไม่หวั่น
เออ เวอร์ เออเออเออเวอร์เวอร์เลย
เขากอดอมวยคนสวยของพี่ที่ไต้หวัน
เออ
พี่อยู่ได้หนึ่งวัน
ดังๆลูก
ต่อจากนั
ยังไง้เออแล้ว
น
ไปไหน
ไงแล้วไง
ไปหาเมียรัง
เออแล้วไงลูก
แล้วไงอีกแล้วไงอีก
เช้าวันพุธเนี่ยนะ
แล้วไงอีก
ก็ต้องไปหานงนุชเมียแหม่มที่วอชิงตัน
ตรงไหนวะวอชิงตันอยู่ไหนวะ
ว้าวแล้วไงลูก
พาไป
ไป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 ไหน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 
เมียฉันเป็นชาวผิว
ห่างๆลูกเล่นห่างๆ
อะไรละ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 
ขาว ยังสาวเลือดนี่เปล่งปลั่ง ฉันไปเนี่ยต้องให้ค้างเคียงข้างอยู่ทั้งราตรี
เปล่งปลั่ง ดังๆลูกดังๆจุ๋ม จุ๋มเล่นห่างๆจุ๋มอยู่ห่างๆลูกให้เขาโปรเจกต์เสียงแล้วไงแล้วไง
เช้าวันพฤหัส
อ่า
ต้องไปหาแม่มิชิโกะที่ญี่ปุ่นนู่น
อะไรละละละให้
ให้อะ
แล้วไงแล้วไง
ได้แฟนแม่ยนต์ก็อุ่นสุโข อยู่ในเกียวโตเป็นลูกเศรษฐี
แล้ว
หล่อนอ่อนหวานเหมือนลิ้นจี
ดังๆดังๆอย่ากระซิบอย่ากระซิบ
หล่อนรัก หล่อนหลงฉันเต็มที่ฉันนี่รักไม่นาย
เอ้ยดังๆดังๆเออ
พอเช้าวันศุกร์
แล้วไงอีก
แล้วไง
แล้วไง
ต้องรีบบินไปคลุกอยู่กับเมียพม่าที่เมืองเงียงกุ้ง
โอ้ยเมียเมียจริงเว้ยเฮ้ย
แล้วไง
เดี๋ยวพาไปตามมา
อ่ะไหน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 
เมียคนที่ห้าเป็นชาวพม่ารามันเธอสวยเฉิดฉันเป็นมิ่งจอมขวัญดวงใจ
เออ เอาเวอร์เวอร์หน่อยเวอร์เวอร์หน่อย
ที่คอยห่วงใยเนี่ยกลัวฉันแห้งตาย
แหมมันดีจริงเว้ยเฮ้ย
เพราะเธอนะรู้ว่าฉันเนี่ยเจ้าชู้ยักษ์ใหญ่กลัวฉันแห้งตายเดี๋ยวเธอเป็นม่ายโศกสันโอ้ยหล่อ
จริงเหรอ เด็กจริงๆเด็กจริงนี่แหละเอาอีกเอาอีกเอาอีก
คนอะไรว่าหล่อขนาดนี้มาตัว
ไหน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 
พอวันเสาร์เนี่ยก็ต้องรีบบินอ้าวไปหาเมียยวน
เมียอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่อยู่เวียดนามไง
เวียดนามโอ้โหก็ใกล้บ้านเนอะใกล้บ้านแล้วไงอีก
ตามมาตามมา
Relax relax
แล้วไงอีก
โอ้ฉันบินมากลัวโดนลูกหลง
อ่า
เอาทำไมอะ
พอเห็นหน้าอนง
ดัง
เออ
ค่อยหายไหวหวั่น
ๆแล้วไง
สวยเลย
อ๋อ
เฮ้ย
ว้าว
เธอเป็นเมียดีที่ฉันต้องการเธอเป็นแม่บ้านที่แสนใจดี
จริงเหรอ แล้วไงอีกแล้วไงอีกแล้วไงอีก
วันวันอาทิตย์
ทำไมอ่ะ
ไป ไปไหนไม่ได้
ทำไมวะ
อยู่บ้านเฝ้าอีแก่
ว้าว
วันอาทิตย์ต้องติดแงกอยู่บ้าน ผัวเมียฉันผ่านไม่จ่ายมันนี่
โอ้แย่เนี่ย
หมดทางไปหาเมียนานาชาตินะสิ
เฮ้ยอย่างเงี้ย
เมียไทยคนนี้เธอเป็นเศรษฐีพันล้านเออ
ถึงไปไหนไม่ได้
แล้วไง
จบ
จบ
จบ <laughs> ค่ะ Kacha ต้องเล่นเวอร์ๆอย่างเงี้ยลูกค่ะหนูว่าต้องเล่นเวอร์ นะคะแล้วเดี๋ยวพอเราเล่นได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยลด เขาบอกว่าลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยต้องสอนให้เวอร์แล้วพอเขาเวอร์แล้วบอกให้ให้ลด <laughs> กว่าจะลงตัวนี่ใช้เวลาหลายปีนะลูกฮะแต่ตอนนี้หลายๆคนให้เล่นเวอร์ไว้ก่อน เพราะว่าหนูยัง under อยู่นะคะแพรวหนูเล่นเวอร์ได้ ค่ะแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าว่ามันจะเวอร์ไปมันตอนนี้ยังไม่มีทางอีกสักปีหนึ่งอ่ะครูอาจจะตามไปบอกนี่ลดลดลดหน่อย <laughs> โอเค อ้าวแพรวมา อ่า มาแพรวกับป้าจุ๋มมา ร้องเพลงฝรั่งเลยเนี่ยดูซิป้าจุ๋มจะฟังรู้เรื่องไหม